เมษาปี4เลย ครบเมษา4ปี เมษาสิมา เมษาปีหน้านี่4ปีตอนนี้ก็3ปีครึ่งมาแล้ว เพิ่นออกข่าวเมื่อเช้านี้8หลัง8โมง
เป็นที่ ข้างหน้ามันยืนต้องไม่ได้ไหม
แล้วก็ด้านหลังแล้วก็แผงด้านล่าง แล้วก็ คดตามรูปข้อขึ้นมาหาแล้วสิมีตรงเสียนเพิ่นแล้วก็สิมี คล้ายๆเขาว่า เป็นหงอนจังซี่นะ แล้วลักษณะตา เพิ่นอยู่มาตรงนี้ แล้วก็มีสิมีน้ำหยดอยู่ตลอดเวลาอยู่นี่ น้ำเพิ่นสิหยดอยู่นี่ แผงด้านหลังก็สิขึ้นมาจังซี่ล่ะนี่ เบิ่งเป็นลวดลายเพิ่น มัน แผง ขณะนี้เป็นตัวข้างล่างก็สิมีปากมีตาอยู่ข้างนี้หน่อยกันแล้วมีหงอนทั้งนี้ แล้วก็มีไตข้างนี่ มีข้างมีหงอน ลมมันแห้ง
มันงูดิ
มันงูค่ะ ได้ของดีๆมาอยู่ให้มันได้ รับบกสบายสิได้เฮ็ดวัดเฮ็ดว่า เฮ็ดวัดนี่ให้มันสำเร็จ ขอให้ลูกให้หลาน อยู่ดีมีแห้งกับปานนั่นละเอาทุกอย่าง ขอให้
รางวัลที่หนึ่งเลย
สร้างวัดช่วยกัน
เอาสามตัวก่อน
ลำด้วย
บ่ได้เร็วก็ได้ซ่าบ่ได้ซ่าก็ได้เร็ว
เจ้าของหน้าก็ได้
เจ้าของให้เจ้าของหน้า
ของให้ของหน้าก็ตายเบิดเหรอ
เจ้าของมาหาเจ้าของให้เจ้าของหน้าเพิ่นมากำมาคูนให้เฮานำลูกให้หลาน
สุขลา
มองที่แต่น้ำ
ถนัดเนาะ แล้วคนก็สิไปเขา
ผู้ใดเน่าเราก็อยู่นี่เลย
เยี่ยมกันเบิด
เราอยู่นำกันนี่ล่ะเนี่ยละมานี่เห็นบ่ เอาเขาไม่ให้กินทุก ที่ทั้งทีนี่สิดู
ยิงให้ยินหน่อยมันมากันหลาย
แต้มฝ่าลายประตูบ้านลูกติดใกล้เข้าบ้าน
เอาลูกตรงเลยตัวเองเลยบอก
เด้อ
นี่
9กับ7
ยาเพิ่นให้เราก็พอยา
7 9กับ74นี่แหละ
เพิ่นอยู่นี่เด้เพิ่นบ่อยู่ไสเด้
เพิ่นก็อยู่นี่นี่แหละ
เพิ่นอยู่นี่ละคนละฝากคนทางฝาก
เอาชัดๆเนี่ยชัดๆเนี่ยตาบ่ดีชัดๆเนี่ย
เด้อเพิ่นไงเอ้ยเพิ่นไง
3 4ตัวนั้นสองตัวหนึ่ง
53
3 4 2ตัวหนึ่งตัว
53
อ้าวเห็น3 4อ้าว เดี๋ยวให้
เห็นแต่เราลงเฟซ
โอ้ยใส่อันนี้ก็ห่อนนาแล้วที่
เลข4บนนิ้ว11บ่
41บ่
โอ้ยมัน นี่ชัดเลย
พญานาคเพิ่นสิมาอยู่นำเพิ่นสิให้เจริญทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นสิมาซอยวัดซอยว่านี่ ให้เจริญไปทางหน้า แม่นบ่
คิดว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่
มาเพิ่นต้องมาเพิ่นต้องมาให้โชคให้ลาภอีกทีหนึง ลูกหลาน ผู้ใดมาซอยงานซอยกันให้มีพวกมาก็ต้อง ซอยกัน
ครับ
บ่เคยเห็นเด้
ครับ
แม่นบ่บ่เคยเห็น ข่อยเกิดมานี่ข่อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
ยายอายุจักปีแล้วนี่
75แล้ว
โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคย พอเลยจังซี่ ก็จังว่าฟ้ามาเบิ่งน้ำเพิ่น